เจ๊มอยมาอีกแล้วนางเอกดังแย่งผัวชาวบ้าน อดีตเมียฝ่ายชายรวยมาก เลิกกันแล้ว เรียกว่าเป็นข่าวเมาส์ที่หลายคนนะครับจับตามองณขณะนี้จริงๆสำหรับข่าวนางเอกดังแย่งสามีชาวบ้าน กับประเด็นว่านางเอกดังที่อยู่วงการมาแล้วกว่า 20 ปี มีผลงานมากมายแทบทุกสาขา เข้าออกบ้านหนุ่มนักธุรกิจบ่อยครั้ง ทั้งที่ภรรยาเขาก็ยังอยู่ในบ้าน แถมล่าสุดฝ่ายชายนั้นยังได้หย่าขาดกับภรรยาแล้วแบบสดๆร้อนๆส่วนฝั่งเมียหลวงนั้นต้องหอบลูก2คนออกมาเลี้ยงเอง จากนั้นเพจดังเจ๊มอย 108 ครับก็ได้ฝากคำเตือนไปถึงนางเอกคนดังกล่าว ว่าอย่าเพิ่งรีบเปิดตัวหรืออย่าเพิ่งรีบไปไหนมาไหนด้วยกัน เพราะตอนนี้คนพุ่งเป้าไปที่เธอแล้ว พร้อมมีเบาะแสเพิ่มว่ามีภาพของนางเอกดังกับผู้ชายในข่าวเช็คอินที่เดียวกันร่อนไปทั่ว มีฝ่ายชายรีโพสต์ IG Story ของนางเอกดังด้วย ล่าสุดเจ๊มอย 108 ครับก็ได้ออกมาชี้เบาะแสเพิ่มเติมอีกระลอก ถึงข้อมูลของฝ่ายชายและอดีตภรรยาของฝ่ายชายว่ามีฐานะรวยมากกันทั้งคู่ โดยเจ๊มอยระบุว่ากูไปส่องผู้ชาย ฮีรวยนะ เมียก็รวยมาก แต่อาจแค่เคยแต่งงานมีลูก แต่อาจจะเลิกกันสักพักหนึ่งหรือเปล่า ถึงค่อยมา move on จีบนางเอก ไม่รู้แหละ รอบนี้กูฉลาดจะไม่ออกตัวแรง กูเชื่อมั่นในตัวแม่ แม่มักหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองเสมอแฮชแท็กรำพึงรำพันก่อนนอนแฮชแท็กใครอย่าฟ้องนะ มีผัวทิพย์เป็นทนายแฮชแท็กอีพิมเมียทนายเจมส์ งานนี้ครับก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่านางเอกดังแย่งผัวชาวบ้านนั้น จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ